สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ส.สุขสาลีฟาร์มครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมพ่อไก่นะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเจ้าลูกโชนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับลูกโช ตัวที่สองเจ้าหยกน้อยนะครับ น้อย ตัวที่สามเจ้าคมแฝกครับ ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวที่สี่เจ้าสาปีกหันครับ ตัวนี้ลูกชายมนแดงครับ ตัวที่ห้าเจ้าหยกเพชรนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ เพชร